อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง meensiamvape 48 อีกแล้ว วันนี้ก็ได้เจ้าตัวน้ำยา 50 PUNCH พรีเมียมสตรอเบอรี่ชีสเค้กจะดีเด่นยังไงไปดูกันเลยครับ เอาไป อ่ะกลับมาครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าห่างหายไปก็อยากจะคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนเหลือเกิน ก็พยายามจะหาน้ำยาตัวที่มันดีตัวที่เหมาะราคากับการรีวิว คือราคาไม่เกี่ยวครับ แต่การที่จะเจอน้ำยาที่ผมชอบเนี่ยมีโอกาสน้อยมาก ผมเป็นคนที่เคี่ยวมากเรื่องน้ำยา ถ้าไม่ผ่านมาตรฐาน ผมไม่จับใส่มาแน่นอน แล้วก็วันนี้ก็เป็นสายขนมครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กอ้าวตบมือ มันดียังไงอะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มชิมน้ำยากันก่อน อ่ะมาครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเป็นน้ำยามาเลที่นิก6นะครับ แล้วรู้สึกว่าตัวเลือกตัวนี้จะมีแค่นิก6ด้วยนะฮะ แต่เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมหน่อยนะปั๊บอ่ะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กมันจะออกเป็นสายขนม ซึ่งเจ้าแบรนด์ยี่ห้อเนี้ย ล่าสุดที่ผมชอบดูดแล้วก็แล้วติดเลยเนี่ยคือเจ้าตัว อะไรวะเค้กเสาวรสแต่ช่วงเนี้ยเนื่องจากสถานการณ์ <laughs> เหมือนแบบว่าน้ำยามันเริ่มหดเริ่มหายเริ่มมีน้อยลง เหมือนกฎหมายเขาเข้มขึ้นอ่ะก็ไม่เป็นไรเนื่องจาก บุหรี่ฟ้าเรามันไม่เท่ากัญชาไงกัญชามันไอ้นี่ได้ก็อยากให้บุหรี่ฟ้านี่ด้วยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน ลุง <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะไม่ลุงแถวบ้านเนี่ยแหละนะต่อกันครับ ซึ่งตัวเนี้ย ได้มาวันแรกนะคือมันออกมาสักพักกันแหละแต่ว่าผมเป็นคนที่ เวลาน้ำยาอะไรจะมาลงในช่องเนี่ยคือผมซีเรียสนะ คือมันต้องเป็นตัวที่เราชอบ แล้วก็เป็นตัวที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ ก็เขาก็เขียนไว้ว่าพรีเมียม 100% ก็ผมก็ยกให้อยู่ในนั้นนะแล้วก็มีคำเตือนต่างๆ PGVG 70-30 ถูกต้องเป็นนิก6แต่รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยจะเอามาแต่นิก3หรือนิกน่าจะเอามาแต่นิก6นะ60 ml มีสแกน QR code อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดูสีน้ำยากันดีกว่ามาเดี๋ยวผมขอเขย่าหน่อยนะ แล้วจะอธิบายรสชาติตอนชิมให้ฟังนะครับ เอ้ยโอ้โหมันไม่นี่อย่างที่คิดว่ะ มันแทบจะไม่เหนียวเลยเนี่ย สีน้ำยาก็จะออกเหลืองนวลๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะป้ายเนี่ย จากที่ชิมแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่ากลิ่นเค้กมาดีมากแล้วตามด้วยสตรอเบอรี่อ่อนเฮ้ย มันทำให้นึกถึงยุคมอนเตอร์แต่ช่วงนี้มอนเตอร์ บ้านเราอ่ะ เหมือนเขาปรับเปลี่ยนสูตรน้ำยาใหม่ที่อธิบายไปข้างต้นนะครับ แต่ก็ ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำยามาเลยมีน้อยมากน้อยจริงๆถ้าเป็นสายขนมนะ เพราะว่าผมไม่ใช่คอผลไม้อยู่แล้วนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาหยด อ่ะผม burn ไว้แล้วนะ โอ้โหลวดก็นานแล้ว อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบาย feel ให้ฟังเอาไป อ่ะเดี๋ยวผมจะแบบว่า ชิมแตะๆก่อนนะ ก็อย่างที่บอกข้างต้นนะฮะคำแรกก็คือกลิ่นเค้กมาดีมาก มาดีเลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือผมไม่รู้นะว่าคนอื่นแทงคอหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะมันเบามาก ที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือ nic ของทางมาเลนะฮะ nic 6เนี่ยจะประมาณ nic 3เมกาใครที่ดูดเมกาก็จะรู้อยู่นะครับสายขนมพวกนี้มันจะกระแทกคอแต่สำหรับตัวผมนะมันค่อนข้างจะ จึกนิดเดียวไม่เยอะไม่ถึงกับขั้น ซึ่งก่อนอื่นก็บอกก่อนผมก็สั่งของมอนเตอร์ไอตัว อะไรวะ ชูครีมคัสตาร์ดนะครับ nic 6อันนั้นของมอนเตอร์อันนั้นอ่ะผมหยดปึ๊ก nic 6แล้วสูบเหมือนคลิปก่อนๆเนี้ยจะต้องเป็น nic 3ใช่ไหมแต่หลังๆมามันเริ่มแบบไม่อยากให้เสียตังค์เสียอะไรกันเนี้ยก็เลย เอา nic 6มาเลยดูดไปปึกเนื่องจากน้ำยาเสาวรสหมดนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมมาจัดเต็มนะแล้วจะมาบรรยายให้ฟังอ่ะบาย ก็ต้องบอกว่า ถ้าใครไม่เคยดูดนะฮะ กระแทกคอแน่นอนแต่สำหรับผม ถ้าลากช็อตเมื่อกี้คือกระแทกเลยนะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าคัสตาร์ดชูครีมอะไรเงี้ยไม่เท่านิกเมกานะครับ ก็ใครอยากลองสายขนมอะไรเงี้ยแนะนำนะถ้าเกิดใครไม่เคยดูดสายขนม ให้เอายังไม่ต้องเอาตัวนี้ก็ได้ไปหัดจากพวก ครัวซองสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยที่เป็น nic 3นะครับ เขาจะบางกว่า ตอนสูบเข้าไปเนี่ยคือกลิ่นเค้กมันตีหอมมากนะ แล้วเวลาพ่นออกมามันจะเป็นแบบรสชาติมันอบอวลในปากอ่ะมันจะเป็นแบบสตรอเบอรี่ที่เป็นขนมจางๆนะครับ แต่ก็จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่คือรู้ว่าเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ ผมว่าโอเคนะแล้วอย่างน้ำยามันไม่หนืดมากด้วยถึงจะเป็น VG 70-30 ก็ขอแนะนำเลย ก็ขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนนะฮะที่ถามคอยสอบถามคอยให้กำลังใจพี่เมื่อไหร่จะลงคลิป อาจจะมีอาทิตย์ละ1คลิปนะครับช่วงนี้แล้วก็อาจจะตีเป็น3วันเพราะว่าสปอนเซอร์ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีแล้วย้ำนะว่าซื้อเองนะแล้วก็ไม่เก็บตังค์เพื่อนๆพี่น้องถ้าใครส่งอะไรให้มารีวิวเหมือนเดิมนะครับยังยืนยันอยู่อ่ะสำหรับวันนี้ผม meensiamvape 48 ขอตัวลาไปก่อน บางทีมันตื่นเต้นเหมือนกันนะเวลาไม่ได้ถ่ายนานๆเนี่ย ก็ขอฝากช่องกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ช่อง meensiamvape กลับมาแน่นอนโอเคขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนครับบ๊ายบาย อ่ะกลับมาครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าห่างหายไปก็อยากจะคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนเหลือเกินก็พยายามจะหาน้ำยาตัวที่มันดีตัวที่เหมาะราคากับการรีวิวคือราคาไม่เกี่ยวครับแต่การที่จะเจอน้ำยาที่ผมชอบเนี่ยมีโอกาสน้อยมาก ผมเป็นคนที่เคี่ยวมากเรื่องน้ำยาถ้าไม่ผ่านมาตรฐานผมไม่จับใส่มาแน่นอน แล้วก็วันนี้ก็เป็นสายขนมครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กอ้าวตบมือ มันดียังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มชิมน้ำยากันก่อนอ่ะมาครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเป็นน้ำยามาเลที่นิก6นะครับแล้วรู้สึกว่าตัวเลือกตัวนี้จะมีแค่นิก6ด้วยนะฮะ แต่เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่โอเคนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมหน่อยนะปั๊บเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กมันจะออกเป็นสายขนมซึ่งเจ้าแบรนด์ยี่ห้อเนี้ย ล่าสุดที่ผมชอบดูดแล้วก็แล้วติดเลยเนี่ยคือเจ้าตัว อะไรวะเค้กเสาวรสแต่ช่วงเนี้ยเนื่องจากสถานการณ์ <laughs> เหมือนแบบว่าน้ำยามันเริ่มหดเริ่มหายเริ่มมีน้อยลง เหมือนกฎหมายเขาเข้มขึ้นอ่ะก็ไม่เป็นไรเนื่องจาก บุหรี่ฟ้าเรามันไม่เท่ากัญชาไงกัญชามันไอ้นี่ได้ก็อยากให้บุหรี่ฟ้านี่ด้วยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน ลุง <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะไม่ลุงแถวบ้านเนี่ยแหละนะต่อกันครับ ซึ่งตัวเนี้ย ได้มาวันแรกนะคือมันออกมาสักพักกันแหละแต่ว่าผมเป็นคนที่ เวลาน้ำยาอะไรจะมาลงในช่องเนี่ยคือผมซีเรียสนะ คือมันต้องเป็นตัวที่เราชอบ แล้วก็เป็นตัวที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ ก็เขาก็เขียนไว้ว่าพรีเมียม 100% ก็ผมก็ยกให้อยู่ในนั้นนะแล้วก็มีคำเตือนต่างๆ PGVG 70-30 ถูกต้องเป็นนิก6แต่รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยจะเอามาแต่นิก3หรือนิกน่าจะเอามาแต่นิก6นะ60 ml มีสแกน QR code อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดูสีน้ำยากันดีกว่ามาเดี๋ยวผมขอเขย่าหน่อยนะ แล้วจะอธิบายรสชาติตอนชิมให้ฟังนะครับ เอ้ยโอ้โหมันไม่นี่อย่างที่คิดว่ะ มันแทบจะไม่เหนียวเลยเนี่ย สีน้ำยาก็จะออกเหลืองนวลๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะป้ายเนี่ย จากที่ชิมแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่ากลิ่นเค้กมาดีมากแล้วตามด้วยสตรอเบอรี่อ่อนเฮ้ย มันทำให้นึกถึงยุคมอนเตอร์แต่ช่วงนี้มอนเตอร์ บ้านเราอ่ะ เหมือนเขาปรับเปลี่ยนสูตรน้ำยาใหม่ที่อธิบายไปข้างต้นนะครับ แต่ก็ ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำยามาเลยมีน้อยมากน้อยจริงๆถ้าเป็นสายขนมนะ เพราะว่าผมไม่ใช่คอผลไม้อยู่แล้วนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาหยด อ่ะผมเบิร์นไว้แล้วนะ โอ้โหลวดก็นานแล้ว อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบาย feel ให้ฟังเอาไป อ่ะเดี๋ยวผมจะแบบว่า ชิมแตะๆก่อนนะ ก็อย่างที่บอกข้างต้นนะฮะคำแรกก็คือกลิ่นเค้กมาดีมาก มาดีเลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือผมไม่รู้นะว่าคนอื่นแทงคอหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะมันเบามาก ที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือ นิกของทางมาเลนะฮะนิก6เนี่ยจะประมาณนิก3เมกาใครที่ดูดเมกาก็จะรู้อยู่นะครับสายขนมพวกนี้มันจะกระแทกคอแต่สำหรับตัวผมนะมันค่อนข้างจะ จึกนิดเดียวไม่เยอะไม่ถึงกับขั้น ซึ่งก่อนอื่นก็บอกก่อนผมก็สั่งของมอนเตอร์ไอตัว อะไรวะ ชูครีมคัสตาร์ดนะครับนิก6อันนั้นของมอนเตอร์อันนั้นอ่ะผมหยดปึ๊กนิก6แล้วสูบเหมือนคลิปก่อนๆเนี้ยจะต้องเป็นนิก3ใช่ไหมแต่หลังๆมามันเริ่มแบบไม่อยากให้เสียตังค์เสียอะไรกันเนี้ยก็เลย เอานิก6มาเลยดูดไปปึกเนื่องจากน้ำยาเสาวรสหมดนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมมาจัดเต็มนะแล้วจะมาบรรยายให้ฟังอ่ะบาย ก็ต้องบอกว่า ถ้าใครไม่เคยดูดนะฮะ กระแทกคอแน่นอนแต่สำหรับผม ถ้าลากช็อตเมื่อกี้คือกระแทกเลยนะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าคัสตาร์ดชูครีมอะไรเงี้ยไม่เท่านิกเมกานะครับ ก็ใครอยากลองสายขนมอะไรเงี้ยแนะนำนะถ้าเกิดใครไม่เคยดูดสายขนม ให้เอายังไม่ต้องเอาตัวนี้ก็ได้ไปหัดจากพวก ครัวซองสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นนิก3นะครับ เขาจะบางกว่า ตอนสูบเข้าไปเนี่ยคือกลิ่นเค้กมันตีหอมมากนะ แล้วเวลาพ่นออกมามันจะเป็นแบบรสชาติมันอบอวลในปากอ่ะมันจะเป็นแบบสตรอเบอรี่ที่เป็นขนมจางๆนะครับ แต่ก็จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่คือรู้ว่าเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ ผมว่าโอเคนะแล้วอย่างน้ำยามันไม่หนืดมากด้วยถึงจะเป็น VG 70 30 ก็ขอแนะนำเลย ก็ขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนนะฮะที่ถามคอยสอบถามคอยให้กำลังใจพี่เมื่อไหร่จะลงคลิป อาจจะมีอาทิตย์ละ1คลิปนะครับช่วงนี้แล้วก็อาจจะตีเป็น3วันเพราะว่าสปอนเซอร์ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีแล้วย้ำนะว่าซื้อเองนะแล้วก็ไม่เก็บตังค์เพื่อนๆพี่น้องถ้าใครส่งอะไรให้มารีวิวเหมือนเดิมนะครับยังยืนยันอยู่อ่ะสำหรับวันนี้ผม meensiamvape 48 ขอตัวลาไปก่อน บางทีมันตื่นเต้นเหมือนกันนะเวลาไม่ได้ถ่ายนานๆเนี่ย ก็ขอฝากช่องกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ช่อง meensiamvape กลับมาแน่นอนโอเคขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนครับบ๊ายบาย